สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำนะฮะให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นลูกหนี้นะครับของธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ หรือตัวย่อใหม่เขาเรียกว่า ttb นะแต่ก่อนเขาก็ TMB แล้วก็ธนชาติก็ธนชาตินะตอนนี้ก็เป็น ttb นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลูกหนี้ที่เป็นหนี้กับ ttb นะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อธุรกิจนะครับเพราะว่าผมส่วนใหญ่จะเจรจาหนี้ให้กับสินเชื่อธุรกิจนะครับก็คลิปนี้เหมาะกับ ผู้ประกอบการธุรกิจ SME ทั้งหลายนะครับที่เป็นหนี้กับทหารไทยนะแต่ว่าเพื่อนที่ไม่ได้เป็นหนี้ทหารไทยอาจจะฟังเอาไว้เป็นหลักการก็ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เหมาะกับสินเชื่อธุรกิจนะผู้ประกอบการที่เป็นหนี้สินเชื่อธุรกิจนะเดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่าว่านะครับ วันนี้ทำไมผมถึงทำคลิปนี้นะครับทหารไทยธนชาตเนี่ยนะ เพราะว่าผม ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่า ttb เนี่ยโดยเฉพาะธนาคารทหารไทยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเคี่ยวนะครับแล้วก็เหนียว ใช้คำว่าทั้งเคี่ยวและเหนียวคือไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ พูดง่ายว่าพูดอะไรไปไม่ค่อยฟังเหตุผล นะครับแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะตั้งชื่อคลิปว่านะแต่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นชื่อนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าณตอนนี้ ชื่อมันผุดขึ้นมาในสมองคือ ttb นะไม่โหดแต่เคี่ยว นะครับใช้คำนี้แล้วกันว่าไม่โหดแต่เคี่ยวเคี่ยวแต่ไม่โหดอ่ะหรือเปล่าไหมเหมือนกับคนเขาเรียกว่า คนแบบ อาจจะออกแนวแบบเขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าปากร้ายใจดีก็ได้นะครับคือแต่เคี่ยวเนี่ยแต่ว่าไม่โหดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมเข้าไปคุยเจรจาหนี้ให้กับลูกค้าหลายๆรายนะส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งแต่เปิดบริษัทมาจนถึงตอนนี้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะแต่จริงๆผมทำธุรกิจนี้มานานมากนะ เป็น20กว่าปีแล้วแต่ว่าพอเปิดบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวมีช่อง YouTube เนี่ยนะ ผมไม่เคยไปเจรจาหนี้กับธนาคารธนชาตเลยนะ ไม่เคยเจรจาหนี้กับธนชาตเลย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่รวมกันก็ตามนะก็ไม่เคยไปเจรจาให้กับธนชาตเลยนะครับเจรจากันกับแต่ทหารไทยนะแต่ว่า ด้วยความรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยความรู้สึกของผมเปลี่ยนไปกับทหารไทยนะเริ่มรู้สึกว่าทหารไทยเนี่ยเป็นธนาคารที่ พอฝากผีฝากไข้ให้กับ เขาเรียกว่าไงให้ดูแลธุรกิจ SME ของคนไทยได้ ไม่เหมือนบางธนาคารคือ เขาเรียกว่าเชือดเลยนะครับเชือดเลยนะไม่เก็บกันไว้นานนะแต่ทหารไทยธนชาตไม่ใช่ประมาณนั้น นะคือค่อนข้างเรียกว่าเคี่ยวแต่ไม่โหด นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับก็อย่างที่บอกทหารไทยเนี่ยนะครับเป็นธนาคารที่ ไม่โหดนะไม่โหดคือ ไม่ค่อยฟ้องเร็วเท่าไหร่นะให้เวลาคุยอยู่พอสมควรนะไม่ฟ้องเร็วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าต้องบอกว่าทำไมเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าธนาคารทหารไทยไม่ค่อยโหดเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเจรจาหนี้ให้ลูกค้าเนี่ย มีอยู่รายเดียวที่โดนฟ้องนะครับ นอกนั้นไม่โดนเลย นะไม่โดนเลยแต่ว่ารายที่โดนฟ้องเนี่ยคุยกันเป็นปีนะกว่าจะฟ้องอ่ะ คุยกันเป็นคือหนี้เสียกันน่าจะร่วม2ปีได้นะถึงค่อยฟ้องนะครับนี่คือทหารไทย นะอย่างที่สักครู่นี้บอกนะครับว่า ทหารไทยอ่ะ ไม่ค่อยฟ้องนะครับแต่ฟ้องอยู่แค่รายเดียวคือต้องเข้าไปคุยนะในระหว่าง1ปีที่ผมดูแลให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปคุยตลอดนะครับแต่ว่าลูกค้าเป็นหนี้เสียเขามาน่าจะเกือบปีนะก่อนที่จะมาเจอผมแล้วก็ผมก็เข้าไปคุยให้แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแล้วกันเอาเป็นว่า วิธีการประวิงเวลานะครับจะเรียกว่าประวิงเวลาหรือจะพยายามแก้ไขปัญหาหนี้คือยังไงเราก็ต้องคุยนะครับหลายๆคนที่คุยกับผมจะถามว่าแล้วจะให้เหรอแล้วจะได้เหรอคือถ้าพี่ไม่ขอมันก็ไม่ได้ นะเหมือนพี่อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่พี่ไม่ซื้อลอตเตอรี่มันงั้นก็ยังไงก็ไม่ถูกนะครับพี่ไปซื้อของเสื้อผ้าที่เขาแขวนไว้500พี่อยากซื้อถูกกว่า500ถ้าพี่ไม่ขอเขามันก็ไม่ถูกนะ เอาแบบนิสัยแบบแขกอ่ะคือ500อ่ะกูขอต่อไปก่อนนะ10 บาท20 บาท ก็ยังดีนะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ การเจรจานี่ก็เหมือนกันนะคือ ขอไปก่อน ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน นะแต่ว่าถ้าเกิดผมดูแลอยู่เนี่ยนะ ผมจะขอแบบเขาเรียกว่าขอแบบมีเชิงนะฮะขอแบบว่าเลอะเทอะเอาก็ไม่เอาเพราะว่าถ้าเราไปเจรผมแนะนำนะวิธีการเจรจานี่นะถ้าคุณไปออกรูปแบบเลอะเทอะมากมายนะ ไม่ดีมันทำให้น้ำหนักหรือคำพูดคุณมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าหนี้มันอาจจะไม่ค่อยเชื่อถือเพราะฉะนั้นอย่าไปขออะไรเลอะเทอะไปเรื่อยเปื่อยอะนะไม่เอาแบบนั้นนะครับเอาแบบมีหลักการแล้วมันดูแล้ว เราไม่เขาเรียกว่า เราอยู่ได้แล้วก็ไม่ไปเอาเปรียบธนาคารเขานะต้องบอกก่อนว่า ทุกคนที่เป็นหนี้เสียเนี่ยคุณต้องอยู่ในสถานะที่ เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับเพราะว่าคุณเป็นหนี้เสียเขาแล้วอย่าไปฮึกเหิมหรือได้คืบเอาศอกนะผมแนะนำแค่นี้แหละนะครับทีนี้อย่างที่บอกว่า ttb เนี่ยไม่โหดแต่เคี่ยวนะครับเป็นแบงค์ที่ดูเหมือนจะยากนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นแบงค์ที่ทำให้ลูกหนี้พร้อมที่จะกลับมาทำธุรกิจต่อได้ พร้อมที่จะกลับมาทำธุรกิจต่อได้นะทหารไทยธนชาตเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ผมจะมาเริ่มเจาะลึก ผมนี่นะก็อย่างที่บอกตั้งแต่เปิดบริษัทแล้วกันนะไม่ต้องไปเท้าความถึงไกลก่อนหน้านี้นะเอาว่าตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยนะครับ ลูกหนี้ของไทยทหารไทยธนชาตหรือ ttb เนี่ยที่ผมเข้าไปเจรจาหนี้เนี่ย มีทั้งรายเล็กรายใหญ่นะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ3รายนะครับเป็นรายหลักร้อยล้านเนี่ย2รายนะครับแล้วก็อีก1ราย ไม่ใช่อีก1รายสิอีก2ราย 2-3 รายเนี่ยหลักประมาณ 40-50 ล้านนะครับแต่ว่าหลักร้อยล้านนี่เป็น2รายนะทุกรายเจรจาจบหมดนะ ทุกรายเจรจาจบหมดแล้วก็ เซ็นสัญญาปรับโครงสร้างหนี้นะครับแต่เท่าที่ยังตามเรื่องราวอยู่นะมีอยู่1รายเนี่ยทำไม่ได้ละนะทำไม่ได้ แล้วก็โดนฟ้องไปแล้วนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกกันว่าก็ เราก็ทำให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็หาทางลงให้เนียนที่สุดแต่ว่าบางครั้งอ่ะถ้าปัญหามันบานปลายมากก็ต้องบอกว่ามันก็ทำให้ดีที่สุดได้เท่านี้แหละนะครับอย่างที่บอกว่าทุกรายเนี่ยจะปรับโครงสร้างหนี้ได้หมดนะครับมีอยู่1รายที่ปรับแล้วไม่สำเร็จนะนอกนั้นสำเร็จหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าแผนที่ผมเสนอให้ลูกค้า เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อปฏิบัติกับเจ้าหนี้เนี่ยนะก็ถือว่าโอเคพอสมควรแล้วก็เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ที่ค่อนข้างดีนะผมรู้สึกว่าแบบนั้นแต่ว่ายังไงก็ตามครับมันไม่ดีสำหรับลูกหนี้ทุกคนแหละ ลูกหนี้นะเจรจาให้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ไม่พอใจตลอดแหละแต่ว่า จะเล่าให้ฟังอาจจะบ่นเรื่องลูกค้าให้ฟังนิดนึงก็ได้ณวันที่มาคุยกับเราเนี่ยนะคือแบบช่วยเหลือกันยังไงก็ได้ขอให้มัน เขาเรียกว่าตั้งหลักได้นิดนึงนะครับ แต่พอคุยได้แล้วคุยเจรจาได้แล้วแล้วคิดว่าธนาคารน่าจะยอมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าน่าจะตั้งหลักได้แต่ลูกค้ายังไม่พอ <laughs> ลุกล้ำความได้เปรียบของเราเข้าไปให้ธนาคารมันเสียเปรียบอีกไอ้อย่างนี้ผมต้องเตือนก่อนเลยว่าเราเนี่ยนะครับในฐานะลูกหนี้ เราไปทำแบบนั้นไม่ได้เราอยู่ในสถานะที่ควรจะเจียมเนื้อเจียมตัวนะจบแบบที่ดีที่สุดเท่าที่จบได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมจะบอกลูกค้าทุกครั้งว่าพี่เคสเนี้ยจบแบบนี้แม่งดีที่สุดแล้วแต่ บางครั้งบอกว่าของพี่ยังไม่ดีที่สุดแต่พี่อ่ะ ด้วยเงื่อนไขของพี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้พี่มีจุดด้อยแบบนี้ไอ้แบบนี้คือดีที่สุดแต่ดีที่สุดมากกว่านี้ผมเคยเห็นแต่ว่าสถานะไม่เหมือนกัน นะเพราะนั้นเนี่ยเราจะบอกเสมอนะครับเป็นที่บอกว่าทหารไทยธนชาตเนี่ยก็เขาเรียกว่าพอใช้ได้นะครับหลักเกณฑ์หลักการของเขาเนี่ยช่วยเหลือลูกหนี้ของเขาเนี่ยพอใช้ได้นะครับทหารไทยธนชาตเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะผมมาคุยกับทหารไทยธนชาตตอนเปลี่ยนแล้วเนี่ย2ราย3รายนะแต่มี1รายที่ผมคุยก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นทหารไทยธนชาตคือเป็นทหารไทยล้วนๆเนี่ย1รายนะครับ ผมมีความรู้สึกว่านโยบายไม่เปลี่ยน นโยบายไม่เปลี่ยนในทางเข้มขึ้นแต่นโยบายเปลี่ยนไปทางอ่อนลงนะ ผิดกับบางแบงค์นะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปผิดกับบางแบงค์ที่แต่ก่อนเนี่ยผมชมตลอดว่าแบงค์นี้เป็นแบงค์ที่ แม่งสุดยอดเข้าใจธุรกิจ SME นะช่วยเหลือลูกค้าตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะมุมมองผมเริ่มเปลี่ยนแล้วผมมองว่าทหารไทยธนชาตนี่ค่อนข้างที่จะโอเคนะคือ ก่อนที่เขาจะควบรวมกันกับหลังควบรวมกันเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่านโยบายการปรับโครงสร้างหนี้ของเขาเนี่ย ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่โหดที่บอกว่าเคี่ยวแต่ไม่โหดนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเริ่มวิเคราะห์เจาะลึกให้ฟังแล้วว่าลูกค้าผมนะครับที่จบไปเนี่ยนะครับของทหารไทยธนชาตเนี่ยนะครับ2 3 3 4รายเนี่ยประมาณ 3-4 รายเนี่ย4รายเนี่ย มันจบด้วยวิธีการอะไรบ้างนะมันจบด้วยวิธีการอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเป็นเคสเคสไปนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆที่อยากจะฟังเป็นเคสเคสเจาะลึกแบบนี้ต้องขออนุญาตสมัครเป็นสมาชิกนะครับก็300 บาทนะฮะเดี๋ยวดูรายละเอียดใต้คลิปเอาละกันนะเดี๋ยวบางคนบอกว่ามาถึงตรงนี้แบบโอ้โหแม่งของขึ้นเลยโกรธผมเลยทำไมต้องกักแบบนี้ด้วยต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า1คือ ผมพูดในที่สาธารณะไม่ได้ จริงๆผมพูดในที่สาธารณะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการ ล้วงลึกข้อมูลที่ลูกค้าที่ประสบความสำเร็จในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วกับ ttb นะครับเพราะฉะนั้นผมไปเที่ยวโฆษณาไม่ได้โฆษณาไม่ได้จริงๆนะต้องบอกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดใครอยากฟังก็สมัคร300 บาทนะครับดูรายละเอียดใต้คลิปกดเข้าไปเลยนะครับถ้าเกิดเป็นมือถือ Android กดสมัครได้เลยนะครับแล้วก็เขาจะไปตัดบัตรตัดอะไรก็ว่าไปลองไปดูเพราะว่า YouTube เป็นคนเก็บตังค์นะไม่ให้ผม แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ใช้ iOS ก็อาจจะต้องใช้โน้ตบุ๊กนะครับกดสมัครนะครับลองดูแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์เจาะลึกของแต่ละเคสลูกค้าผมที่ผมทำจบๆไปว่ามันจบด้วยท่าไหนนะครับแล้วก็เงื่อนไขเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคผมเนี่ยใกล้เคียงกับเคสเนี้ยเพราะนั้นผมต้องจบแบบนั้นแบบนี้อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ นะเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์เจาะลึกกันต่อก็สำหรับสมาชิกทั่วไปก็ขออนุญาต จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ